สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง riggy photo นะครับ จะเป็นการรีวิวของที่เราสั่งมาจากเว็บเมืองนอกนะ ของทุกอย่าง everything jingle bell <laughs> โอเค อันนี้คือมาอยู่ได้เป็นเดือนแล้ว ตากแดดตากลมอยู่ นานแล้วกว่าจะเปิด เดี๋ยววันนี้ลองเปิดดู ตัวนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นการ์ดนะครับ เป็น Memory Card แกะกล่องเลย โอเค ที่ผมสั่งมานะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน โอเค ได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ตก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  โอเค ว้าว เฮ้ย นี่ไงครับ เป็นไงครับ อันนี้คือ 64 กิกครับ 170 เมก 2 ใบ อ้าว 4 ใบ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ 128 อันนี้ 128 กิกนะครับ 128 กิก 2 ใบ นี่ฮะ มากล่องแบบนี้เลยนะ 128 กิก 2 ใบนะครับ 2 ใบเลย แล้วก็ 64 กิก 1 ใบ แกะกันแบบสดๆเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ฮะ ทั้งหมด 4 ใบที่เราจะลองแกะใส่เลย ดูนะ อันนี้ก็ใช้กับ กล้องเลยแบบ คล้องแล้วก็แกะใส่เลย ทดสอบกับไอ้นี่ก่อน 128 ก่อน เดี๋ยวนะ แกะเลยครับ เดี๋ยวขอดูกล่องก่อน นี่กล่องคือสภาพกล่องแบบ 100% เลยนะ แบบ กิ๊บกิ๊บอะแบบ แบบ โหย แบบ ไม่มีร่องรอยแบบการแกะเลย คือแบบ ของดีมาก แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือว่าเราลองใส่แล้ว เฮ้ย โอเคแล้วมันอ่าน อันนั้นแหละครับคือชัวร์ที่สุด โอเค อันนี้100ผมแกะ 128 นะ โอ้มือสั่น 128 กิก โอเค นี่ครับ Extreme Pro นะ Extreme Pro แกะเลยครับ เดี๋ยวนะ ให้ดูสถานะกล้องตัวนี้ก่อน มันจะอยู่ที่ no memory นะ โอเค นี่นะครับ แกะกล้องเลยแกะกล่องแกะกล่อง โอเค ใส่เลยครับ ดูว่าเรา ที่ test นี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคือเราต้องการ test ว่าของที่เราสั่งจากเว็บเมืองนอกเนี่ยเฮ้ยมันชัวร์ว่ามันใช้ได้จริงไหมนี่ฮะใส่แล้ว ใส่แล้วนะฮะ ใส่แล้วนะครับยัดกลับไปปุ๊บ ปั๊บ โอเคมันก็จะขึ้นนี่ครับ enter ครับ เห็นไหมครับ มันขึ้น enter ครับผม เราก็กด enter เลยครับ กดตรงกลาง enter เลยครับ ฟ้าบ โอเค นี่แสดงว่าโอเคนะครับเนี่ยโอเคแล้วนะฮะกดโอเคปุ๊บ ลองถ่ายครับสักหนึ่งช็อตครับ ถ่ายครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหครับ128กิกครับผม ซีดเลยซีดเลย เป็นไงครับแจ่มเลย ราคาแบบเบเบมาก ผ่านไป1ตัว128นะผมจะแกะแม่งทุกตัวเลยไหม
ป๊าป๊าทำอะไร
ป๊าป๊ารีวิวอยู่ หนูเดินเข้ามา
เอาแอปเปิ้ลมาให้หนูสักที
หนูเดินเข้ามาเองเลยลูก อยู่ตรงเคาน์เตอร์โซฟานี่เข้ามาเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ นั่นแหละ คราวนี้เราจะลอง28นะครับโอ้ใช่ดิ64กิกเอาตัวนี้เลย คราวนี้เราจะลอง64กิก64ตัวนี้ผมสั่งมา test 128สั่งมา test 2ตัวนะ64สั่งมา test 2ตัว แล้วถ้าเกิดมัน work เนี่ย มันมากล่องอย่างนี้เลยนะ โอเค ถือว่าโอเคเลย นี่ครับแกะกล่องครับ อ้าวเฮ้ยการ์ดอ๋ออยู่นี่ อย่างนี้เลยครับ Extreme Pro โอเค เมื่อกี้ test ไปแล้ว128คราวนี้มา test ตัว คราวนี้มา test ตัว64นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับ test กับ Sony นะ A7R2 โอเคครับ เปิดครับ power ปั๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ กด enter ครับผม กด enter โอเคอีกที เป็นไง ลอง test ถ่ายไหม อ้าวกดนะครับ test ถ่ายแล้วครับผม โอ้โห ลอง test ถ่ายดูครับ ถ่ายตู้เย็นแล้วกัน โอ้โห นุ่มนวลชวนฝัน เป็นไงครับ2ตัวครับ วันนี้แกะกล่องครับ มี64 64นะครับ64กับ128 test กันสดๆเลยได้ของมา test เลยแกะกล่องแบบ แกะกล่องเลยนะครับแกะกล่องจากเว็บเมืองนอกนะครับ จากเว็บเมืองนอกขายถูกกว่าเมืองไทย แล้วผมก็เอามาขายที่ราคาที่แบบ ถูกกว่า แล้วกัน แล้วผมไม่ส่ง คือสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะ ช่างภาพ stock photo ทั้งหลาย รับส่วนตัวเลยเดี๋ยวผมขายแบบนี้ดีกว่า โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณ ฝากกดติดตามนะช่อง Ricky Photo Ricky Photo นะครับ ใช่ไหมวะช่องนี้ <laughs> โอเคช่องนี้แหละมั้ง Ricky O Photo ประมาณนั้น